สายรักสายเลือดตอนที่ 17 ปราโมทกับนวลจันทร์ดีใจกันไม่ทันไรเรื่องปริญที่บอร์ดผู้บริหารเริ่มเห็นว่าปริญไม่มีความสามารถสำหรับที่นั่งประธาน ปราโมทนวลจันทร์ซวยมีการขุดคุยเรื่องที่มีการรับบริจาคดีไว้การแพทย์แลกลัดคิวผ่าตัดหัวใจของพวก VIP ปราโมทสั่งหาคนที่ปล่อยข่าว นวลจันทร์สงสัยว่าจะเป็นหมอทิติที่ปล่อยข่าว หมอทิติปฏิเสธถึงเขาจะไม่เห็นด้วย แต่เขาเองไม่มีวันทำลายชื่อเสียงของอาจารย์ ปราโมทให้หมอทิติออกไปก่อนและขอโทษทีทำให้ไม่สบายใจ นวลจันทร์ตอบกลับ คุณจะลงมันหัวปักหัวปำยังไงก็ได้ คุณก็ไม่ควรปกป้องมันเรื่องนี้ แต่เราไม่มีหลักฐานเพียงพอ ปราโมทจัดการลบข่าวเรียบร้อย ทางนวลจันทร์ก็ยุ่งกับนักข่าว และนักลงทุนการมีการอธิบายเรื่องที่เกิดแก้ไขปัญหาไม่ทันไรปัญหาใหม่ก็โผล่มา รายชื่อกลุ่ม VIP หลุดเป็นเรื่องแล้ว พระเอกตัวจริงโผล่มาแล้ว ปรเมศยังไม่ตาย เราย้อนกลับไปปรเมศนี้ออกมาจากโกดังก่อนระเบิด แล้วก็มาหลบซ่อนอยู่กับตรี ปรเมศทำหน้าที่ชักใยอยู่เบื้องหลัง ปราโมทกับนวลจันทร์โดนตรีหักหลัง ตรียังขู่ด้วยว่าเขามีเอกสารสำคัญ ที่ทำให้ปราโมทกับนวลจันทร์อาจโดนถอนออกจากไปประกอบวิชาชีพ ปรเมศเผยตัว ปราโมทกับนวลจันทร์จะโทรหาตำรวจ แต่ปรเมศก็ขู่กับว่าให้โทรเลยแล้วเขาจะลากทั้งสองไปนอนคุกด้วยกัน เพราะปรเมศก็ไม่มีอะไรจะเสีย ขนาดบทสนทนาก็มีคนแอบอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณใหญ่ ใหญ่ที่แอบตามตรีมาถึงก็จัดการปรเมศและถามว่ารู้อะไรบางเกี่ยวกับมูลนิธิ ตรีเข้ามาห้ามใหญ่และท้าฆ่าพ่อ พี่ใหญ่จะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการตายของแม่เหมย ใหญ่ถือปืนขู่ปรเมศ ปรเมศจึงเล่าความจริงว่าแม่เหมยตกบันไดตายคืนนั้นปรเมศเมาไม่ได้สติอยู่ที่คลับ แต่ใหญ่มีหลักฐานจากผลชันสูตรว่าแม่ขาดอากาศตาย ปรเมศบอกเพราะมีนาแม่เหมยถึงได้ตาย แต่ตรงนี้ยังไม่ถูกเฉลยเพราะว่าอะไร ก่อนที่ใหญ่จะออกมาจากห้องและโทรให้คนเล่นงานข่าวปราโมทกับนวลจันทร์ ให้คนที่ถูกลัดคิวโทรร้องเรียนที่กระทรวงทางโรงพยาบาลปราโมทออกมาประกาศ ปราโมทชี้แจงว่าเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการบริหารงานมูลนิธิจนมาทราบภายหลังว่ามีการนำจตุประสงค์ของมูลนิธิไปหาผลประโยชน์ในทางมิชอบ และเขาเองจะสืบหาความจริงและเอาคนทำผิดมารับโทษ นวลจันทร์ไม่พอใจที่ปราโมทประกาศไปแบบนั้น นั่นหมายถึงว่าจะให้นวลมารับผิดแทน แต่ปราโมทตอบกลับว่าควรจะมีคนที่รอดเพื่อช่วยเหลือกัน ไม่อย่างนั้นเราจะไม่รอดทั้งคู่ นวลบอกให้เชื่อในแผนของเธอ เราจะรอดเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ปราโมทหาว่านวลไม่เชื่อใจผมหรอ นวลจำใจตกลงตามแผนของปราโมทและประกาศและขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวและขอลาออกจากตำแหน่งผู้บริหาร และนายปราโมทไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ดิแลนขอมีนาแต่งงานแต่มีนา คุณใหญ่ทักมาหามีนา มีนาจึงฉวยโอกาสทำทีมีเรื่องด่วน ใหญ่มาคุยเรื่องของปรเมศและการตายของแม่เหมย ย้อนอดีตใหญ่ได้รู้ความจริงจากปรเมศว่า VIP ที่เปลี่ยนหัวใจลัดคิวให้มีนา เพราะเนตรยอมมาเป็นเมียเก็บของปรเมศและขอให้ช่วย ปรเมศจึงให้ปราโมทช่วยลัดคิว พอแม่เหมยรู้ว่ามีการลัดคิวการผ่าตัดจึงมาโวยวายโกรธปรเมศมากที่เจตนาต้องถูกทำลาย เด็กที่ถูกแซงคิวก็สุดอาการจนตาย แม่เหมยมาอาละวาดอีกครั้งปรเมศทนไม่ได้จึงหนีไปผับ แต่เช้ารุ่งขึ้นปรเมศกลับมาก็ได้ยินข่าวพร้อมกับทุกคนว่าเหมยตกบันไดตาย ส่วนผลชันสูตรปรเมศไม่รู้ ตัดกลับมาที่ใหญ่และมีนา ใหญ่ไม่ได้บอกความจริงว่ามีนาเป็นคนทำให้แม่เหมยตาย เพราะใหญ่มองว่าไม่ใช่ความผิดมีนา ใหญ่ถามมุมมองกับมีนาว่าถ้าเด็กคนนั้นรู้ความจริงว่าเป็น VIP เลยได้ลัดคิว มีนาตอบกลับว่ามองว่าไม่ยุติธรรม และถ้าเป็นเขาคงรู้สึกผิดไปชั่วชีวิต ใหญ่ระบายความในใจและเธอก็พร้อมอยู่เคียงข้างเขาเสมอ จบลงเอยด้วยบนเตียง เช้าวันรุ่งขึ้นใหญ่มาส่งมีนาที่บ้านมีนาจูบคุณใหญ่ ดีแลนที่ตามมาก็เห็นเต็มตา ดีแลนขับตามใหญ่ เอาปืนขู่ใหญ่บอกให้ดีแลนใจเย็น ดีแลนทวงสัญญาตามข้อตกลงว่าใหญ่ต้องห้ามยุ่งกับมีนา มึงผิดสัญญานั้นมึงต้องตาย มีนารีบตามไปหาคุณใหญ่ มีนามาถึงก็เจอแต่ดีแลน ดีแลนบอกเขาเป็นคนยิงใหญ่แล้วถีบตกน้ำไปแล้ว และเรื่องของเราที่ผ่านมามันคืออะไร คุณหลอกใช้ผมหรอ มีนารีบตามใหญ่ แต่ดีแลนก็พยายามห้ามเพราะมันอันตราย ความจริงแล้วใหญ่โดนยิงและหนีไปได้ ดีแลนเองก็แอบเสียใจที่เขาไม่เคยชนะหัวใจเธอได้เลย ดีแลนโดนชิงทุกอย่างไม่ว่าจะหน้าที่การงานหรือคนที่รัก แต่มีนาตอบกลับว่าเธอรักใหญ่และคิดว่าใหญ่ก็รักเธอ ที่ผ่านมาคุณไม่เข้าใจหรอว่ามันใช้คุณเป็นเครื่องมือ แต่มีนาไม่เชื่อ ดีแลนย้ำมีนาว่าคุณจะเลือกใคร ถ้าคุณเลือกใหญ่ เขาจะไม่แค่มีนาและพร้อมจัดการใหญ่ มีนาเลือกใหญ่ ปรินจัดหนัก สั่งปลดปราโมทและนวลห้ามเข้าบริษัท ตัดเงินเดือนและห้ามใช้เงินกงสี แต่เขาแค่ทำตามหน้าที่ ปกป้องชื่อเสียง H Group นวลก็มีเรื่องกันอาภาอีก นวลที่กลับมาที่คอนโดก็เห็นปราโมทนั่งจิบไวน์สบายใจ จึงมีปากเสียงกัน แต่ปราโมทก็โทษนวลว่าเป็นคนรับเคสเศรษฐี แต่ณเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เถียงกัน ปรินมาหาอริสาเพราะเธอกำลังถูกพ่อส่งไปต่างประเทศ เป็นเพราะเรื่องคดีมูลนิธิที่สาวมาถึงท่านนพชัยอาจรู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้ เพื่อความปลอดภัยของอริสากอดกันไม่ทันไร ท่านนพชัยก็มาขัดจังหวะ นพชัยโกรธตระกูลเหมรัตนาสิริที่ทำให้เขาซวยโดนผลกระทบไปด้วย ก่อนที่ท่านนพชัยจะไล่ปริน ตรีมาหาใหญ่ขอให้ช่วยปรเมศ ใหญ่ตกลงจะช่วย มีนาที่มาใหญ่ก็เห็นตรีกำลังกอดใหญ่ มีนารู้แล้วว่าใหญ่ทำข้อตกลงอะไรกับดีแลน ครั้งนี้คุณใหญ่ทำที่ไม่สนใจมีนาคงเพราะข้อตกลงบางอย่าง ตัดมาที่นวลกำลังหนีฝูงนักข่าวแต่ตรีก็ช่วย ปรเมศตกที่นั่งลำบากจึงชวนนวลให้เข้าร่วมแผนการกับเขา ถึงจะไม่เชื่อสามีเต็มร้อยแต่เธอไม่เคยเชื่อใจปรเมศเลย ปรเมศจึงพานวลไปดูความจริงจะได้ตาสว่างจัดฉาก
ปราโมทพร้อมทำทุกวิถีทางให้ตัวเองไม่ติดคุก นวลมาได้ยินพอดีเป็นเรื่องแล้ว จบไปแล้วกับตอนที่17